เชียร์ศาสนาข้าพะพุทธชีตตวามาลังจะสุจา,าสรสพังละสร้างเยปิวิสุนสาสพานตันหังกระลาทะยูพุทธาอาสวิสกินายกกาสาเพปฏิท,ทิฏฐิตุไมหังมัตตกีติมุนีสาราชีเสปฏิท,ทิฏฐตูไมหังพุทโทธธรรมโมเจวิรัจานีมสรังคูปฏิท,ทิฏฐตูไมหังชาภาคุณากาลู อาทะยีมีอนุรูโูสลีปูตูจะทาคีเนีโกทันยยปิติภาคาตมิงโมคะลานุจะวามะเกนทาคีเนีสวันีไม่หังอาสุงอานันทลาหงรัวกาสะปูจะมหานโมอุภาสุงวามะสุทะเกเกสะโตปิติภาคาตมิงสุริยุวะปะปังกะรู นิสินโนสิริสัมปัโนโนสุภิตโตมณิปุงขาวนันกุม,มารากาสะโพเทโรมาหิสิจิตวาทกุลสูไมหังวัฏเนียเนยจังกว่าทีท้าจิ่คุน,าาน,นอากรัวปุโนังคุลิมาโาารนานาเรจ้าปาลีนันทศิวะเลทลาปัญจยเมยชาตาล,าลาเตติลา,ามามา สีสาสีติมหาเิละวิชิตาชินาสาวะกาอิเ,อเตสีติมหาเิราชิตวันตัวชิโนลาสาชรันตาสีระเตชนาอังขมาเคสุสุสุส,สุชันจะจิตารัตนังปุระตูอาศิทาคินีเมตสุทะคังข้าชา้าทางป่าชตูอาจีวามีอังคุนิมาละกัง ขันธ์มูลละบาลินตันจะอาน,นานณบิยตุตะก,กังอาคาเซชานังอาศิเซซาปักกาละสันติตันชินานาวลาละสังยุตตาซาปักกาละลังกตตาวาตาปิตาทิชันจาตาภาหิรันชันตุปะทาวาอาสิสาวินายันยันตุวนันชะชินเตระสั วสตัตโตมีสกิเจนะสัทธาสัาามพุทธปัญชเชลีชินปัญชาวันฉันวิหิหันหจังมหินตาเลียน <c oughs> สัทธาปาเลียนตุมังสาเพเต,เตมุมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลโค ชินานุภาเวนะชิตุปาทาวนทธรรมานุภาเวนะชิตาิสังขวนสังขานุภาเวนะชินตันตรลายโยนสัตธรรม,มานุภาวะปาลิโตจาราชินยนปัญจะรีตี